BYD ยอมลดราคาของ Dolphin ราคาใหม่เหลือแค่ 600,000 กว่าแล้วครับ และเปิดตัว 6 กรกฎาคมนี้ พร้อมรับรถ 17 กรกฎาคมด้วย ข่าวนี้ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจ และก็น่ายินดีอย่างยิ่งสำหรับสาวกรถ EV นะครับ เพราะก่อนหน้านี้ก็มีประกาศราคาคาดการณ์ของเจ้าตัว BYD Dolphin เนาะราคา 799 เลย ในตัวเริ่มต้นด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าราคาสูงแพงมากๆ ถ้าเทียบกับสเปคเขาเนาะตัวเริ่มต้นมันแค่ไม่ถึง100แรงม้าเอง ตอนนี้คาดว่ามีการปรับราคาใหม่อยู่ที่เลข 6 แล้วครับ อาจจะเป็น 6.59 หรือ 6.99 ก็เป็นไปได้ในตัวเริ่มต้น และในตัวท็อปก็ต้องดูว่าเปิดตัวในราคาเท่าไหร่กันอีกรอบนะครับ จะมีการเปิดตัวพร้อมกับประกาศราคาอย่างเป็นทางการในวันที่ 6 ถึง 12 กรกฎาคมนี้ ณ ลานโปรโมชั่นชั้นที่ 1 เซ็นทรัลลาดพร้าว ซึ่งผมว่าก็น่าจะประกาศวันที่ 6 นั่นแหละครับ และสำหรับคนที่จอง Dolphin ในรุ่น Standard ไว้แล้ว จะสามารถมีการเปลี่ยนเลือกรุ่นย่อยได้ครับ ก็จะมี 2 รุ่นเนาะสามารถเลือกได้เลย และจะมีการเริ่มส่งมอบรถนะครับ ตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคมเป็นต้นไป ถือว่าคนที่จองไว้แล้วนี่แทบจะได้รถเลยนะครับ ดีมากๆ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนไม่ได้ไปงานที่เซ็นทรัลลาดพร้าว ก็สามารถทดลองขับที่โชว์รูม BYD ใกล้บ้านได้เลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ 6 กรกฎาคมเป็นต้นไป และครั้งนี้จะมาพร้อมกับการรับประกันตัวรถบริการหลังการขายเลเวลแคร์นะครับ มูลค่า 150,000 บาท จะมีการรับประกันคุณภาพตัวรถนาน 8 ปี หรือ 160,000 กิโลเมตร รับประกันแบตเตอรี่นาน 8 ปี หรือ 160,000 กิโลเมตร เช่นเดียวกัน ฟรีค่าบำรุงรักษาค่าแรงค่าอะไหล่นาน 3 ปี หรือ 100,000 กิโลเมตร ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนาน 8 ปี ฟรี home charger พร้อมติดตั้งครับ ฟรีสายพ่วงอุปกรณ์ภายนอกที่เป็น VTOL ฟรีสายชาร์จฉุกเฉิน ฟรีค่าจดทะเบียน ฟรีประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบนาน 1 ปี ฟรีพรมเข้ารูปและก็กรอบป้ายทะเบียน ฟิล์มหน้าจอครับ และนี่ก็เป็นข้อมูลรายละเอียดในการจะเปิดตัวของเจ้าตัว Dolphin ใหม่นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ